จูน นาตาชากล่าวในวันเกิดปีนี้จูนรู้สึกปลื้มปิติและเป็นสิริมงคลสูงสุดกับชีวิตมากค่ะที่ได้รับการประทานชื่อจากสมเด็จพระสังฆราชเพื่อความเป็นสิริมงคลในวันเกิดในชีวิตและการเรียนปริญญาโทการทูตของจูนนับเป็นวาสนาอย่างหาที่สุดมิได้ซึ่งในวันเกิดปีนี้จูนตั้งใจมาไหว้พระทำบุญที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารซึ่งเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเป็นวัดประจำรัชกาลเมื่อพ.ศ. 2412 สำหรับจูนนับเป็นของขวัญที่มงคลสูงสุดกับชีวิตจูนมากเลยในทุกๆด้านไม่ว่าจะการดำเนินชีวิตการเรียนการงานและอื่นๆโดยในวันเกิดปีนี้จูนได้รับการประทานชื่อใหม่จากสมเด็จพระสังฆราชในชื่อวรรณปวันอ่านว่าวรรณปวันแปลว่าผู้บริสุทธิ์ดุจทองคำชื่อใหม่มีความเกี่ยวข้องกับชีวิตจูนบ้างไหมก็ถือว่าเกี่ยวโดยตรงค่ะเพราะครอบครัวจูนก็ปลูกต้นไม้สักทองเป็นไร่ๆอยู่เหมือนกันซึ่งไม้สักทองถือเป็นไม้มงคลให้ชีวิตมีความเป็นสิริมงคลยิ่งคำว่าสักยังมีคำพ้องกับคำว่าศักหมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์หรือศักดิ์ศรีแถมใช้ทำเป็นเสาเอกของบ้านเสาในพิธีวางศิลาฤกษ์หรือใช้ในสถานที่สำคัญคู่กับไทยมาอย่างยาวนานด้วยค่ะซึ่งในเนื้อไม้สักทองนั้นก็มีแร่ทองคำจริงๆด้วยและตอนนี้จูนก็กำลังดำเนินการผลิตสินค้าที่ทำมาจากไม้สักทองอยู่ซึ่งเราก็คัดไม้สักทองมาเรียบร้อยแล้วทำไมถึงได้มีโอกาสเปลี่ยนชื่อจริงๆจูนอยากได้ชื่อใหม่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วค่ะพอมาถึงวันเกิดปีนี้ก็ถือเป็นฤกษ์งามยามดีที่จูนตั้งใจมาทำบุญวันเกิดที่วัดราชบพิตรแห่งนี้และผ่านขั้นตอนสำคัญหลายอย่างจนได้ชื่อใหม่ตามที่ใจปรารถนาไว้และปฏิบัติตามบริบทสำคัญหลายอย่างเหมือนกันค่ะวันเกิดจูนจริงๆคือวันที่ 23 สิงหาคมแต่เย็นวันที่ 22 จูนก็มาเข้าโบสถ์วัดก่อนเพื่อสวดมนต์นั่งสมาธิทำวัดเย็นกับพระสงฆ์และลูกศิษย์คนอื่นๆอีกหลายท่านเพื่อเตรียมตัววันเกิดในวันรุ่งขึ้นพอถึงวันเกิดที่วันที่ 23 สิงหาคมจูนก็ได้มาใส่บาตรตอน 7 โมงเช้ากับพระผู้ใหญ่ระดับสูง1องค์และพระท่านอื่นๆอีก8องค์รวม9องค์และพร้อมรับพรค่ะหลังวันเกิดวันที่ 24 จูนก็ยังเข้าไปวัดอยู่ค่ะเรียกได้ว่า ทำบุญทั้งก่อนและหลังกันวันเกิดกันเลยในปีนี้รับบุญด้วยกันค่ะทุกท่านพอได้ชื่อวรรณปวันมาแล้วจูนดีใจมากค่ะถือเป็นชื่อที่ทรงคุณค่าและเป็นสิริมงคลสูงสุดกับชีวิตจูนมากๆเลยในทุกๆด้านไม่ว่าจะการดำเนินชีวิตการงานการเรียนและอื่นๆนับว่าปีนี้จูนได้ของขวัญวันเกิดที่มงคลสูงสุดเลยค่ะส่วนในเรื่องการเปลี่ยนชื่อในเอกสารกับทุกหน่วยงานก็ต้องรีบดำเนินการเปลี่ยนโดยเร็วที่สุดค่ะเช่นมหาวิทยาลัยและพาสปอร์ตเพราะตอนนี้จูนเพิ่งเปิดเทอมเรียนป.การทูตและมหาวิทยาลัยพาไปดูงานการทูตที่รัฐโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นซึ่งตอนนี้มหาวิทยาลัยต้องจัดการจองพวกตั๋วเครื่องบินและต่างๆล่วงหน้าให้นิสิตแล้วก็เลยต้องรีบทำเรื่องเอกสารเหล่านี้ให้เสร็จเร็วที่สุดค่ะพอเปลี่ยนชื่อแล้วคุณแม่ท่านว่าอย่างไรบ้างจริงๆทุกท่านในครอบครัวจูนก็ยินดีกับความเป็นสิริมงคลในชื่อที่จูนได้มาอยู่แล้วค่ะทุกคนในครอบครัวเลื่อมใสศรัทธาและสักการะบูชาในพระสังฆราชอยู่แล้วค่ะคุณแม่ท่านทราบดีว่าจูนชอบวัดนี้และจูนจะมาเข้าโบสถ์สวดมนต์ที่นี่ค่ะวันเกิดก็มาเข้าโบสถ์สวดมนต์กับพระที่นี่ค่ะตอนเช้าก็ใส่บาตรกับพระผู้ใหญ่ที่นี่ จูนมองว่าชื่อมงคลที่ได้มาเป็นความสิริมงคลที่เราศรัทธาให้เกิดสิ่งดีๆกับชีวิตของเราอยู่แล้วค่ะ แต่ในอีกด้านของชีวิตเราก็ต้องลงมือทำถึงจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งธงไว้ในทุกๆเรื่อง จูนมองว่าความสิริมงคลเป็นความศรัทธาที่เป็นความรู้สึกทางใจที่เชื่อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นพลังดีๆอาจมองไม่เห็นแต่เราเท่านั้นจะสัมผัสได้แต่ในด้านของการลงมือทำเป็นเรื่องของหลักการชีวิตจริงที่อาจจะมาจากความสามารถและความมุ่งมั่นของตัวเราเองส่วนหนึ่งทั้งสองสิ่งที่กล่าวมาจูนศรัทธาทั้งหมดค่ะศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพและศรัทธาในตัวเองเปลี่ยนชื่อรับความเฮงหรือเปล่าหรือซุ่มทำโปรเจกต์ใหม่ๆเร็วๆนี้ สาธุเลยค่ะจะว่าเปลี่ยนชื่อรับความเฮงก็ได้จูนถือโอกาสที่ได้ชื่อใหม่นี้เปิดประตูรับความเฮงความปังเพิ่มขึ้นแบบเกินต้านก็แล้วกันนะคะเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นสิริมงคลสูงสุดสำหรับจูนจริงๆค่ะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่หยุดแล้วกันค่ะส่วนโปรเจกต์ใหม่มีมาแน่นอนค่ะทั้งเรื่องเรียนเรื่องธุรกิจและงานวงการบันเทิงหนึ่งในนั้นซิงเกิลเพลงมีแน่นอนค่ะเพราะกำลังซุ่มซ้อมแล้วตอนนี้ยังไงฝากติดตามให้กำลังใจจูนด้วยนะคะ